รีวิวประสบการณ์พักผ่อนโรงแรมหรูใจกลางเมือง
กับห้อง SerenitySuite
ของโรงแรม JWMarriott
เป็นห้องใหม่ที่โรงแรม collab กับ PASAYA
วิวพาโนรามา 360 องศารอบห้อง เมื่อไปถึงจะได้เซต welcome น้ำขนมและผลไม้ พร้อมกับการ์ดต้อนรับที่มีรูปแล้วด้วย น่ารักใส่ใจสุดๆไปเลย
ของในห้องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของ PASAYA
ตั้งแต่wall mural รูปภาพโซฟาพรมผ้าม่านซึ่งเกือบทุกชิ้นทำมาจากผ้ารีไซเคิลเฟอร์นิเจอร์ดีแถมยังรักโลกด้วย ที่เซอร์ไพรส์คือผ้าปูที่นอนของ PASAYA นุ่มลื่นนอนแล้วเย็นสบาย เพราะรุ่นนี้เส้นใยเขาผสมคอลลาเจน ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะทุกคน
ที่สำคัญเขาแถมผ้าปิดตาให้เรากลับบ้านด้วย
ระหว่างพักห้องนี้PASAYA เขาก็มีtowel bag ให้ใช้ด้วยนะ นอกจากนี้เขายังมี Exclusive Lounge ช่วงบ่ายจะเป็น afternoon tea
จัดเต็มทั้งของว่างขนมชา
ตกเย็นเขาจะเปลี่ยนเป็นไวน์และค็อกเทลแถมยังมีอาหารให้เลือกทานด้วยนะ กินได้ไม่อั้นจนกว่าครัวจะปิด ส่วนตอนเช้าก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ทานไม่อั้นเหมือนกัน มีอาหารให้เลือกหลากหลาย
หากใครคิดว่าแค่นี้ยังไม่อิ่ม
เขาก็จะมีห้องอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ด้วยนะ บอกเลยว่าขนมาทุกสัญชาติ ไทย อังกฤษ ญี่ปุ่น อินเดียเยอะมาก ทั้งคาวและหวานสดใหม่อร่อยทุกอย่าง ใครสายออกกำลังกายพักผ่อนที่นี่เขาก็มีบริการครบครันนะ ส่วนตัวได้ลองนวด